หญิงสาวที่ชื่อว่าพลอย วัย 25 ปี ผู้มีความฝันถึงชีวิตรักที่สมบูรณ์แบบ วันหนึ่งเธอได้สารภาพรักกับต้น ชายหนุ่มที่เธอรักมาตั้งแต่วัยเรียน แต่เขาได้ปฏิเสธเธออย่างเย็นชา บอกว่าระหว่างพวกเขาไม่มีวันที่จะเป็นไปได้ ความเจ็บปวดจากคำปฏิเสธนั้น ได้เปลี่ยนพลอยไปตลอดกาล เธอค่อยๆถอนตัวออกจากสังคม หยุดติดต่อเพื่อนๆ และย้ายไปอยู่บ้านหลังเล็กๆริมเขาที่เงียบสงบ ในทุกๆวันเธอใช้เวลาอยู่กับต้นไม้ หนังสือ สุนัขที่เธอรัก และเสียงลมที่พัดผ่าน โดยที่ไม่ให้ใครเข้ามาในชีวิตอีกเลย วันเวลาผ่านไป พลอยก็กลายเป็นสาววัยกลางคน ที่คนในหมู่บ้านมักจะพูดถึงว่า ป้าผู้ที่ไม่เคยรักใคร แต่เบื้องหลังความเงียบงันนั้น คือหัวใจที่ไม่เคยลืมความเจ็บปวดครั้งแรก เธอไม่กล้าเปิดใจ กลัวการผิดหวัง เมื่อถึงวัยชราพลอยก็นั่งอยู่บนเก้าอี้โยกหน้าบ้าน เธอมองเงาตัวเองที่สะท้อนในบานหน้าต่าง ความเดียวดายที่เธอเลือกทำให้เธอปลอดภัยจากความเจ็บปวด แต่ในขณะเดียวกันก็พรากความสุขที่เธออาจมีได้ไปตลอดชีวิต
คนที่ปิดกั้นตัวเองทั้งชีวิตเลยเนี่ยหลังจากที่ถูกปฏิเสธเนี่ยถามว่าในชีวิตนี้ในสังคมปัจจุบันนี้มีไหมมีนะคะมีมากเลยล่ะเขาเลือกที่จะอยู่กับตัวเองมากกว่า เพราะเขาคิดว่าการที่เขาไม่รับใครมาเข้ามาในชีวิตเนี่ยเขาถือว่าเขาปลอดภัยเขาเป็น safe zone ของตัวเอง